สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Red Dead Redemption ภาคสองนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำความดีนะครับ แหมไม่ได้ออนไลน์มาซะนานเลย ถึงเวลาของการเรียกมานะ นั่นเรามาเราไปไหนเนี่ยเฮ้ย มาใครวะเนี่ย เฮ้ย มาใครอะ เฮ้ยมีของด้วยวะ โอ้เอาซะหน่อย <laughs> ผมโอ้ย เฮ้ยม้าเท่ด้วยม้าดำ เสร็จกรู <laughs> ไปแล้วโอ้ยเจ้าของมันอยู่โน่นผมไปแล้ว ขอบคุณครับโอ้อยู่ดีก็ได้เนื้อฟรี เฮ้ยมันเห็นแล้ววะ อย่า <laughs> โดนยิง ใจเย็น มันก็ยังตามมายิงเราอีกนะมันไม่ลดละเลยดูดิ แล้วก็คุยกันก็ได้นะครับผม แค่เนื้ออันเดียวไปเอาอันใหม่ก็ได้อย่า โอ้ไม่ไหวแล้วครับ ต้องเอามาตะสู้แล้วเนี่ยแม่บังอาจมากมามามาใกล้ๆเอ๊ะ ต้องสู้ครับต้องสู้มันยิงเรา เนี่ย นิสัยไม่ดีเนี่ยอยู่ดีก็มายิงเราโธ่ แม่ลาก่อนนะครับผม ไม่ได้อยากเป็นคนเลวนะครับแต่สถานการณ์มันบังคับนะครับการเมืองมันพาไป แน่นอนนะครับว่าหลังจากที่เราเอาไอ้หนังสัตว์มาแล้วเราก็ต้อง มันเกะกะใช่ไหมครับมันอยู่บนหลังม้าเราก็ต้องเอาไปขายครับ เป็นการ ช่วยโลกให้ ไม่มีขยะนะ
Looking to sell your wares or buy some of the finest meat to ever grace this town?
ฮะเอาไปขายกับ butcher ไหนได้สักเท่าไหร่เนี่ย น่าจะหนังไบซันปะ โอ้ดูหน้า butcher หน้าแสดงเลยคุณ โอ้โหสองเหรียญไม่ค่อย ไม่คุ้มเลยวะ โอ้ยตาย แล้ว
I'm sure you'll be back.
โอเคครับก็ลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำความดีกันใหม่
Hello.
นะครับทุกคน
Good to have you.
สวัสดีครับ <laughs>